สรุปให้พอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย ปั้นลูกให้รวยด้วยกระเป๋าสองใบ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปให้พอดแคสต์ วันนี้พบกับมินนะคะ ในหมวดหนังสือครอบครัว บางคนนะคะก็สร้างลูกให้เป็นเงา ลูกถึงไม่ก้าวข้ามกรอบ แต่ว่าก็อยากให้ลูกยิ่งใหญ่อย่างมหาสมุทร แต่ยืนอธิบายเรื่องบ่อน้ำทั้งชีวิต หนังสือเล่มนี้นะคะ จะพาคุณคุณแม่นะคะ และลูกเนี่ยไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน คุณแม่เนี่ยจะไม่กลัวความใหญ่ของมหาสมุทร คุณแม่จะรู้จักโลกใบใหม่ที่ชื่อว่าความสำเร็จ มาสร้างความสำเร็จให้กับลูกน้อยด้วยมือคุณแม่กันนะคะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เขียนโดยคุณวีรวรรณพรหมอุปถัมภ์หรือว่าคุณวีวีนะคะ ซึ่งสารบัญในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีทั้งหมด สิบ หัวข้อใหญ่ แต่ว่าผู้สรุปเนี่ยค่ะ เขายกมานำเสนอแค่บางหัวข้อเท่านั้นนะคะ ในภาพรวมในการปั้นลูกเนี่ยค่ะ ก็ผู้สรุปเนี่ยเลือกมาสรุปทั้งหมด หก หัวข้อด้วยกันเนาะ ซึ่งหัวข้อแรกค่ะ ก็คือแสดงหาความรู้เท่ากับโอกาส ก็ในระหว่างทางนะคะ ผู้เขียนคุณวิวีเนี่ยจะเป็นคนที่หารายได้ไว้สองทางตลอด ทั้งเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย จนวันหนึ่งนะคะ ก็ได้เป็นพยาบาลตามที่เขาได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้เนาะ เหมือน point ของข้อเนี้ยค่ะ ก็คือการที่เราพยายามแสวงหาความรู้เท่าไหร่ แสวงหาช่องทางเท่าไหร่เนี่ย มันจะยิ่งเป็นโอกาสที่ทำให้เราเติบโตแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมาหลายช่องทางค่ะ มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จในวันหนึ่ง ข้อที่สองนะคะ การลงทุนที่คุ้มค่า แต่ก่อนเนี่ยค่ะ จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเนี่ย พี่วีวีเนี่ยเขาก็เปรียบให้เราเห็นภาพว่า ถ้าเราต้องการปลูกต้นไม้ ทั้งไม้ดอกไม้ผล เพื่อให้ได้คุณภาพที่ดีนั้นเนี่ย เราจะต้องใส่จิตวิญญาณและใจที่ศรัทธาเชื่อมั่นในวิธีการที่ได้วางแผนไว้ด้วยค่ะ ซึ่งการศึกษาเนี่ยก็คือบันไดที่เดินไปสู่ความสำเร็จ พ่อแม่เนี่ยอาจจะยุ่งจนอาจมีพฤติกรรมก้าวร้าว ทำให้ลูกเลียนแบบแล้วเอาไปใช้ที่โรงเรียน แต่ว่าเมื่อลูกไปโรงเรียนก็อาจจะจดจำเลียนแบบการพูดจาหยาบคายเล่นอะไรแผลงๆจากเพื่อนอย่างเงี้ย พี่วิวีนะคะ ก็เลยตัดสินใจส่งลูกไปเรียนโรงเรียนประจำเพื่อเป็นการแยกเมล็ดพันธุ์จากความคิดของพ่อแม่ที่ใส่ลงไปในตัวลูก ซึ่งความรักความอบอุ่นการพูดคุยกับลูกทุกครั้งเนี่ยควรใส่ความรักความอบอุ่นลงไป ใช้ความรักในการสั่งสอนเขาเนาะบางครอบครัวเนี่ยค่ะจะใช้ความรุนแรงกับเด็กทำให้เด็กเนี่ยขาดความอบอุ่นแล้วก็กลับมาเป็นปัญหาสังคม และในสมัยเนี้ยมันก็หมดยุคเด็กดีด้วยไม้เรียวไปแล้ว เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นสังคมนิยมหรือว่าความผิดไม่มีความชัดเจนนั่นเองค่ะ สุขภาพจิตที่ดีนะคะ เป็นสุดยอดของเคล็ดลับการเลี้ยงลูกให้ดี คือสอนให้ลูกเป็นคนคิดบวก อย่าใส่อะไรลบๆให้กับลูก ถ้าอยากให้ลูกสำเร็จเนี่ยก็ควรปลูกฝังให้เขามีสุขภาพจิตที่ดีนั่นเองค่ะ หัวข้อที่หัวข้อต่อไปนะคะ วินัยแห่งการใช้ชีวิต มันก็บอกอยู่แล้วเนาะ วินัย คำว่าวินัยเนี่ย มันคือสะพานเชื่อมเป้า สะพานเชื่อมเป้าหมายกับความสำเร็จนะคะ คนที่มีวินัยเนี่ยก็จะทำให้ประสบความสำเร็จ ได้สิ่งที่เขาอยากได้ แบบเพราะความพยายามมันจะทำให้เรามีความอดทน มีวินัยสูงอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะ หัวข้อต่อไป เป้าหมายมีไว้ให้ไปถึงเนาะ พี่วิวีเนี่ยค่ะ เขาก็ปลูกฝังความร่ำรวยแล้วก็ความมั่งคั่ง พร้อมปฏิบัติจริงเพื่อให้ลูกเขาเห็นว่าการค้าขายเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าอายค่ะ เขาบอกไว้ว่าเศรษฐีส่วนใหญ่เนี่ยร่ำรวยจากการค้าขายเนาะ ถ้าอยากให้ลูกร่ำรวยอย่าง อย่าง อย่างที่เขาต้องการนะคะ เราต้องดูด้วยว่าเขาอยากทำอะไรเนี่ย ก็ค้าขายก็เป็นทางหนึ่งที่ดี เพราะว่าส่วนใหญ่เศรษฐีระดับโลกเขาก็ค้าขายกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เทคโนโลยีอะไรต่างๆที่เราเห็นกันเนาะ หัวข้อต่อไปค่ะ พลังในร่างกายสำคัญ เหตุการณ์นะคะ ที่ทำให้พี่วิวีเนี่ยงงแล้วก็รักษาพลังในร่างกายให้นิ่งมากที่สุดคือ ตอนที่พี่วิวีถูกสามีบอกเลิกในขณะที่ไม่รู้สาเหตุค่ะ เราก็เลยกลายเป็น single mom แต่ว่าชีวิตก็ต้องเดินต่อไปเนาะ เขาก็มองรอบตัวให้เป็นพลังกาย แล้วก็กลับมาสู้กับปัญหาได้ แค่ทำให้ตัวเองมีความสุขวันละเพียงหนึ่งเรื่องเท่านั้นนะคะ ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นแต่มันก็ผ่านไป แล้วก็หัวข้อสุดท้ายนะคะ การควบคุมชีวิตของตัวเอง จิตใจก็คือสิ่งที่ดีที่สุดในการต่อสู้กับปัญหาของมนุษย์ค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ก็พยายามตระหนักไว้ว่าเรายังมีตัวเราอยู่ เรายังสามารถที่จะดำเนินต่อไปมันได้อยู่นะคะ เรามีหน้าที่ของเรา เราถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ ก็พักแค่นั้นค่ะ พักสักครู่หนึ่งแล้วก็ทำต่อไป เดี๋ยวก็จะไปถึงเป้าเอง สรุปปั้นลูกให้รวยด้วยกระเป๋าสองใบนะคะ ก็การที่เราจะปั้นลูกให้รวยเนี่ย เราจะต้องเริ่มจากการแสวงหาโอกาสก่อนแสวงหาความรู้ มันหาความรู้เยอะๆค่ะ เพราะว่าเรามีความรู้เนี่ยเราจะสามารถไปสอนลูกได้เนาะ อืม เพราะว่าลูกเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นการลงทุนของเรา เราใส่อะไรให้เขาเนี่ย เขาก็จะกลายเป็นคนแบบนั้น แล้วก็พยายามสอนเขาให้มีวินัย ให้มีเป้าหมาย แล้วก็พยายามให้พลังกับเขาให้กำลังใจกับเขาค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะประสบความสำเร็จตามที่คุณแม่หวังไว้นั่นเอง หวังว่าจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย